สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง บาปแม้น้อยนิดอย่าคิดทำ หงส์ก็ดี นกกระเรียนก็ดี นกยุงก็ดี ช้างก็ดี เก้งก็ดี ย่อมกลัวราชสีห์ทั้งนั้น ดังนั้นจะถือเอาร่างกายเป็นประมาณไม่ได้ฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น แม้เด็กมีปัญญา ก็เป็นผู้ใหญ่ได้ คนโง่ถึงร่างกายจะใหญ่โต ก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ ผู้ฝึกตนดีแล้ว ย่อมได้ในสิ่งที่บุคคลอื่นได้โดยยาก เกิดเป็นคนต้องฝึกตนเอง จึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ ช้างเผือกได้ชื่อว่าเป็นช้างประเสริฐกว่าช้างทั้งปวง ย่อมเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเป็นสิ่งที่หาได้ยาก แต่บุคคลผู้ประเสริฐในหมู่สัตว์ในหมู่มนุษย์นั้น ต้องอาศัยการฝึกฝน แก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ดียิ่งขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในสังสารวัฏท่านเหล่านั้นล้วนผ่านการฝึกฝนตนมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เราก็เช่นเดียวกัน จะประสบความสำเร็จของชีวิตในวัฏสงสารได้ ต้องหมั่นฝึกใจให้สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้น การฝึกใจจึงเป็นสิ่งที่เราต้องกระทำเป็นประจำ เพราะใจที่ฝึกดีแล้ว สามารถกำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นได้ และจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐอย่างแท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในเกลิสีละชาดกว่า หงส์ก็ดี นกกระเรียนก็ดี นกยุงก็ดี ช้างก็ดี เก้งก็ดี ย่อมกลัวราชสีห์ทั้งนั้น ดังนั้นจะถือเอาร่างกายเป็นประมาณไม่ได้ ฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น แม้เด็กมีปัญญาก็เป็นผู้ใหญ่ได้ คนโง่ ถึงร่างกายจะใหญ่โต ก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ แม้ราชสีห์ จะไม่ใช่สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด แต่ได้ชื่อว่า เป็นเจ้าป่า แห่งป่า เป็นที่ครั่นคร้ามของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย เพราะมีกำลังเรี่ยวแรง และสติปัญญา มากกว่าสัตว์ทั้งปวง คนเหล่านั้นก็เช่นกัน จะเป็นคนดี หรือเป็นคนเลว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชาติ ตระกูล ทรัพย์สมบัติ รูปร่างหน้าตา ความรู้ ความสามารถ ยศถาบรรดาศักดิ์ พวกพ้องบริวาร หรือมีอายุ สั้น อายุยืน แต่ขึ้นอยู่กับการ ใช้สติปัญญา ในการดำเนินชีวิตต่างหากว่าใคร จะใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าได้มากกว่ากัน ดังเรื่องราวของพระอรหันต์รูปหนึ่ง ที่มีรูปร่างเตี้ย เพราะกรรมที่ทำไว้ในอดีต แต่ท่านก็ได้รับการยกย่อง จากพระบรมศาสดาว่า เป็นผู้แสดงธรรม ได้ไพเราะที่สุด เรื่องของท่านมีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล ภิกษุ ชาวชนบทประมาณ30รูป พากันเดินทางไปเข้าเฝ้า พระบรมศาสดา ที่วัดพระเชตวัน ขณะกำลังเข้าวัด นั้น เหล่าภิกษุได้ พระ ละกุณดก ภัตติยเถระ ที่ซุ้มประตู ต่างหยอกล้อ ด้วยการ จับชายจีวรของท่านบ้าง จับมือบ้าง จับศีรษะบ้าง จับหูของท่านเล่นบ้าง บางรูปก็เขย่าท่าน ไปมาด้วยความเอ็นดู ที่ภิกษุทั้งสามรูปทำเช่นนั้น ก็เพราะท่าน มีรูปร่างเตี้ยมาก จึงนึกว่าท่านเป็นสามเณรนั่นเอง หลังจากหยอกล้อพระเถระแล้ว พระภิกษุ30รูป ได้เข้าไปโรงธรรมสภา เพื่อเข้าเฝ้า พระบรมศาสดา ครั้นได้รับการปฏิสันถารแล้ว จึงทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่ พระพุทธองค์ผู้เจริญได้ข่าวว่า มีพระเถระรูปหนึ่งชื่อ ละกุณดกภัททิยเถระ ท่านได้แสดงธรรมได้ไพเราะมาก บัดนี้ พระเถระรูปนั้น อยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดา ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่พวกเธอหยอกเย้า ด้วยความคะนอง ที่ซุ้มประตูเมื่อสักครู่นี้ คือ ละกุณ ดกกะภัททิยะ ผู้ภิกษุ ชาวชนบทฟังแล้ว ต่างพากันตกใจที่ล่วงเกินพระอรหันต์ พลางคิดความสงสัย ในสรีระของพระเถระ ว่าทำไม จึงมีร่างกายเตี้ย เหมือนสามเณรอายุ7 ขวบ ครั้นได้รู้ว่าที่เป็นเช่นนั้น เพราะกรรมที่ทำไว้ในอดีต จึงทูลขอให้พระพุทธองค์ ทรงเล่าเรื่อง ในอดีต ให้พระ ทุกพระองค์ ให้ฟัง พระพุทธองค์จึงทรงเล่าว่า เมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระองค์มีอัธยาศัย ชอบสนุก บนความทุกข์ของผู้อื่น คือ หากทอดพระเนตรเห็นช้างแก่ ม้าแก่ จะรับสั่งให้ต้อนไล่แข่งขัน บางครั้ง เห็นเกวียนเก่าๆ ก็นำไปแข่ง กันจนพัง เห็นสตรีแก่ ก็รับสั่งให้เรียกมากระแทก ที่ท้องให้ล้มลง แล้วจับให้ลุกขึ้นบ้าง ให้ร้องเพลงบ้าง หรือเห็นชายแก่ ก็รับสั่งให้หกเขมร ตีลังกา หรือแม้เพียงได้ยินข่าวว่ามีคนแก่ อยู่ในบ้านหลังใด จะรับสั่งให้ เรียกตัวมา และให้แสดงต่อหน้าพระที่นั่ง เหล่านี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ชาวเมืองจึงพากันส่งมารดาบิดา ออกไปอยู่นอกเมือง ทำให้ขาดการดูแล ของบิดามารดา ส่วนพวกราชการข้าราชบริพาร ต่างพอใจในการเล่นสนุกสนาน ของเจ้านาย ครั้นตายไปจึงพากันไปอบายภูมิมากมาย ทำให้ผู้ไปเกิดเป็นเทวดา มีจำนวนน้อยลง เมื่อท้าวสักกะ ไม่ทรงเห็นเทพบุตรเกิดใหม่ ทรงพิจารณาถึงต้นสายปลายเหตุ ครั้นรู้สาเหตุแล้ว จึงดำริ ที่จะทรมานพระเจ้าพรหมทัตพระองค์ได้แปลงชายเป็นคนแก่ และ นำตุ่มเปลียงสองใบ บรรทุกในเกวียนเก่าๆที่เทียมโคแก่สองตัว ในวันมหรสพวันหนึ่ง เมื่อพระเจ้าพรหมทัต ทรงช้างพระที่นั่ง ซึ่งประดับด้วยเครื่องอลังการ เสด็จเวียนพระทักษิณพระนครแล้ว ท้าวสักกะ ทรงขับยานมุ่งตรงไปหน้า พระราชา พระราชาทอดพระเนตรเห็นชายแก่ขับยานเก่า เทียมด้วยม้าโคแก่ จึงรับสั่งให้นำมาเข้าเฝ้าทันที พวกอมาตย์ จึงพาทูลกันถามว่า ยานนั้นอยู่ที่ไหนพระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์มองไม่เห็นเลย ที่เป็นเช่นนี้เพราะท้าวสักกะ ทรงใช้เทวานุภาพ แสดงให้พระราชา เห็นเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น เมื่อเกวียน ไปถึงกลางฝูงชนแล้ว ท้าวสักกะทรงขับเกวียนไปในอากาศ พลางทุบตุ่มเปลียงทั้งสองใบ ราดรดบนศีรษะของพระราชา น้ำเปลียงไหลลงเปื้อนพระราชา ตั้งแต่พระเศียร จนนองพื้น ทำให้ประชาชน ทรงขยะแขยง และได้รับความอับอายมาก ท้าวสักกะรู้ว่าพระราชาทรงกริ้วมาก จึงขับเกวียนหายไป จากนั้นพระองค์ได้กลายร่างเป็นท้าวสักกะดังเดิม ทรงวชิราวุธประทับยืนบนอากาศตรัสข่มขู่ว่า ดูก่อนอธรรมิกราชผู้หยาบช้า ดูเหมือนท่าน จะไม่แก่ชราเลย ทำไม ท่านจึงมัวแต่เห็น แก่เล่น เบียดเบียนคนแก่มากมาย เพราะท่านผู้เดียว ที่ตายไปแล้ว จึงเต็มอยู่ในอบายภูมิ และเพราะท่านเองเนี่ย ทำให้ชาวบ้านไม่ได้บำรุงมารดาบิดา หากท่านยังไม่เลิกทำกรรมนี้อีก เราจะตัดศีรษะของท่าน ด้วย จักรเพชรนี้ จากนั้นท้าวสักกะ ทรงกล่าวถึงคุณบิดามารดา ทรงชี้แจงอานิสงส์ ของการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้สูงอายุ ครั้นทรงสั่งสอนแล้ว ก็ได้เสด็จกลับเทวโลกตามเดิม พระราชา ได้สดับคำสั่งสอนเช่นนั้นแล้ว รู้สึกสำนึกผิด และทรง เลิกรักสนุกบนความทุกข์ของผู้อื่นอย่างเด็ดขาด เมื่อพระบรมศาสดา นำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าแล้ว ทรงสอนภิกษุทั้งหลายว่า หงส์ ก็ดี นกกระเรียนก็ดี ช้างก็ดี เก้งก็ดี ย่อมกลัวราชสีห์ทั้งนั้น ดังนั้น จะถือร่างกาย เป็นประมาณไม่ได้ ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น แม้เด็กก็มีปัญญา เป็นผู้ใหญ่ได้ คนโง่ถึงจะมีร่างกายใหญ่โต ก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ จากนั้น พระพุทธองค์สรุปว่าพระราชาในครั้งนั้น ได้มาเป็น พระละกุณ ตะกะพิทยะ ที่ถูกล้อเลียน จากผู้อื่น เพราะชอบเล่นสนุกในครั้งนั้น ส่วนท้าวสักกะเทวราช คือเราตถาคตนั่นเอง เห็นไหมว่า เรื่องของวิบากกรรม มีข้อยกเว้น แม้แต่พระอรหันต์ผู้หมดกิเลสแล้ว ยังมีวิบากติดมากระทั่ง ภพชาติสุดท้าย สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดของตนในอดีต จะโทษใครไม่ได้ นอกจากตัวเอง ดังนั้น เราจำเป็นต้องศึกษา เรียนรู้ให้ดีว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร จึงจะไม่ผิดพลาดอีก และจะใช้ชีวิตอย่างไร ให้ดีที่สุด คุ้มค่ามากที่สุด เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียดายภายหลังว่า รู้อย่างนี้ไม่ทำดีกว่า เพราะถึงตอนนั้นก็สายไปแล้ว เพราะฉะนั้น ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ให้ทุ่มเท สร้างบารมีให้เต็มที่ ทั้งทำทานรักษาศีลภาวนา สร้างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะได้มีแต่บุญกุศลล้วนๆติดตัวไป วิบากกรรมศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะได้ไม่มารบกวน จะได้สร้างบารมีอย่างมีความสุขกันทุกคนนะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ